ถ้าคุณอยากได้ฝอที่มีคุณภาพ แล้วคุณอยากให้ภาพลักษณ์ที่เขามองคุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่า เป็นผู้หญิงที่พรีเมียม แล้วผู้ชายให้เกียรตินะคะ ให้คุณใส่ mindset ให้กับตัวเองแบบนี้ เวลาที่คุณเข้าเว็บหาคู่หรือเจอเขาก็แล้วแต่ ให้คุณเป็นคนที่เลือกได้ หมายความว่าอย่าแสดงอาการที่ทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่ามากกว่าผู้ชาย หรือต้อยต่ำมากกว่าเขา เพราะว่าตัวคุณนะคะก็มีดีในตัวคุณอยู่แล้ว ผู้หญิงแบบนี้นะที่เป็นผู้หญิงที่เลือกได้เนี่ยส่วนใหญ่จะได้ผู้ชายฝอที่แบบดีๆ กันทั้งนั้นเลย แต่ส่วนใหญ่นะคะ ที่หลายคนเล่นบทบาทเป็นเหยื่อคือรอให้เขามาเลือก รอให้เขามาชอบ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อกลับมา เมื่อไหร่เขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ เปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะ คุณต้องเป็นฝ่ายเลือกเก็ตนะคะ